ปั่นกับดาฮอนนะนี่ ที่เขาก็สร้างกันเยอะเนาะ หลอกทำเป็นเขื่อน วิบากนะวิบากวิบาก โทษครับ โอ้ร่มรื่นนะ ทางร่มรื่น ร่มรื่นนะ อันนี้อยู่ที่สวนสวย15 นาทีฮะ ที่ทวีสุขนะ เสรีไทย ขอบคุณครับ ถนนเขาเพิ่งทำใหม่นะทางจะแคบนิดนึง นะ แต่ว่าร่มรื่นนะนี่เขาตัดผ่านต้นไม้อย่างเงี้ย เส้นทางจะร่มรื่นมากแล้วก็น้ำเขียวๆนะ
ป่าไม่ขนาดนั้น
อ้าวหลานนึกว่าหยุด <laughs> อ่ะ ว่าจะถือกล้องถ่าย
เดี๋ยว
ถ่ายกันหน่อยได้สวยนะ ร่มรื่นดี ก็เย็นดีเนาะบรรยากาศเย็นๆสบายๆไม่ร้อน
ใช่ใช่ เราจะถ่ายมากนะ
ไป
นี่มาปั่นจักรยานกันนะคะ
สวน15 นาที ทวีสุขนะฮะ หมู่บ้านทวีสุขธาริสา ถนนเสรีไทยนะฮะ ก็สบายดีนะ โอ้ลมเย็นนะลมเย็น จะมีเกาะกลางน้ำด้วยนะตรงนู้น โอ้ มายัง มายัง เย็นดีเนาะ เอาไปไปต่อไปต่อ เย็นนะ ลมผ่านน้ำมาเนาะ อากาศร้อนๆเงี้ยเย็นฉ่ำเลย ลมผ่านน้ำมา โอ้ ฮะ ร่มรื่นไหม เนาะผ่านต้นไม้เนาะ
ใช่ใช่คือแบบ มันปกคลุมด้วยต้นไม้อ่ะมันจะเย็นไง
ใช่ ตรงนี้เขามีเกาะกลางน้ำด้วยเนี่ยตรงเนี้ย เห็นปะ
แล้วทางก็จะเป็นแบบว่า <laughs> เรียบแบบธรรมชาติ
ฮะ เออก็จะวิบากหน่อยอ่ะระวังรถข้างหลังให้เขาแซงก่อน เอาเลยครับ
เย้ ค่ะเลย
เชิญเลยครับ เนี่ยจะไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีเกาะกลางน้ำตรงนั้นนะ
เกาะเป็นเกาะกลางน้
เออสวนนี้อยู่แถวสน.บึงกลุ่มนะฮะถ้าเกิดมาสน.บึงกลุ่มมาได้เลย ค้นหาสน.บึงกลุ่มก็ อยู่ติดกับสวนนี้เลย
ำจักรยานกันได้เนาะเดินเล่นก็ได้ไม่ต้องปั่น
ใช่ใช่ ดูดิ
นี่ก็ดูก็แบบว่าได้ฝึกกำลังฝึก
มันทำแบบคดเคี้ยวนะเนี่ยเห็นปะ
เยอะดีอะ
ค่อยๆปั่นนะค่อยๆปั่นเพราะว่าถือกล้องไปด้วยมือหนึ่ง
BMX เนี่ยสนุก
พาดูรีวิวนะฮะ ถือกล้องไปด้วย นะ
เราปั่นจักรยานของเรานะคะนี่เลยเราใช้ดาฮอนเลย นี่
แล้วก็ลมจะเย็นนะ
นะคะ โอ้ยอากาศดีมาก
ลมเย็นดีมาก เนี่ยใช้ดาวหอนนะวันนี้รองเท้าแตะด้วย มาแบบลำลองมากนะ <laughs> เขามีเกาะกลางน้ำนะตรงข้างล่างข้างตรงนั้นนะ
แบบสบายสบายเย็นแบบร่มรื่นเลยอ่ะ ไม่นึกถึงเลยว่าจะ
เดี๋ยวเจอสะพานน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวอยู่ตรงสะพานนู้นแล้วกัน เป็นประตูน้ำประตูน้ำ
โอ้นู่นนู่นยกล้อยกล้อ
รอบหนึ่งประมาณ3 โลอ่ะที่เคยจับอ่ะ ก็โอเคนะ3 โลใช้ได้นะ2 รอบก็6 โล เอามือถือหล่นนะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นประตูน้ำไปหาคลองเล็กๆ
นี่โอ้ยบรรยากาศสวยนู่น
นะ ก็ดีตรงนี้เป็นคลองเป็นอะไรนะเขาเรียกศาลากลางน้ำ ไม่ใช่เกาะกลางน้ำ นี่ไปอีกนะตรงนี้จะผ่านชุมชน ที่จะเป็นสวน ก็โอเคเดี๋ยวไปต่อทางนู้น
ไปต่อเดี๋ยวไปต่อ